สวัสดีครับผม สวัสดีทุกท่านเลยนะฮะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องทีมงานเพชรไผ่หลิว วันนี้เราก็ยังอยู่กับเจ้า HINO Victor นะฮะ HINO Victor ตัวนี้เป็นรหัสเครื่องก็ FM2P นะ 380 แรงม้า ก็เป็นโฉม MY 22 ครับ เป็นตัว ครบรอบ 60 ปีของทาง Hino เขานะฮะ ยังสวยยังแรงนะฮะ จัดมาเสริมทัพ 2 คัน วันนี้ก็เป็นงานทอยฮะ มาทอยกับเจ้าโกเบโก้นะฮะ เราจะปรับถนนใหม่นะฮะ คัดลอกแล้วก็ดินจากถนนที่เราเสริมเอาไว้ด้านหน้านะเอามา ทำในพื้นที่เราทั้งหมดนะฮะ อยู่108จอมพลังอีกหนึ่งคันนะฮะ กอบโกยครับกอบโกยก่อน กอบโกยเดี๋ยวก็ตักใส่10 ล้อนะจอด standby รออยู่แล้ว โอ้โหลมดีจังเลยครับเนี่ย ลมเย็นด้วยนะครับ ยืนกลางแดดก็ยังไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่เลย ขนาดแดดแรง สุดเอื้อม สุดเอื้อม โอ้โห ดูภายในกระบะครับผม เยี่ยมกริบ เยี่ยมกริบเลย ดินโคตรสวยเลย เป็นช่วงของที่เราเอาดินทรายมานะครับ ดินทรายมาปูช่วงหน้าฝน มันไม่แฉะ พาดูในห้อง โอเค วันนี้มีผู้โดยสารหนึ่งคนนะ เสียตั้น เสียตั้น
ครับผมครับ
เนี่ยเสียตั้นมา ดูลาดเรานะ380 Victor ถ้าเกิดถูกใจเสียแกจัดทัก 2-3 พ่วง แกว่าไว้งั้นนะ เดี๋ยวมาดูพลังขนาดมันแรงแค่ไหนคันนี้ เสียตั้นจัดกี่พ่วงดีครับ
โอ้โหยัง ดูไว้ก่อนครับ
ภายในก็ไม่ค่อยมีอะไรเปลี่ยนแปลงเท่าไหร่นะฮะ มีเรื่องของเรือนใหม่ เครื่องเสียง พลังล้นเหลือ นายอ้นก็จอคิวนะฮะ ที่เรามา2คันนี่2ลายนะฮะพูดถึงว่าลายกระบะของสามมิตรนะฮะ ลอนเฉียงครับแบบคลาสสิกดั้งเดิมแล้วก็ ของเราเป็นลอนตรงนะ4ไม้กับ3ไม้ อ้นก็ชอบ3ไม้ก็จัด3ไม้ให้เข้าไป ทอยกันหัวหมุนเลยวันนี้ เดี๋ยวรอพ้นรันอินก่อนฮะสักพักหนึ่งสักปีครึ่งปีหมื่นโลแสนโล มันก็ต้องเต็มยศแล้ว ท่อเรียงต้องมา มันนิ่มกว่าเดิมเยอะครับ นิ่มกว่าคันเดิมเยอะเลย ตัวนี้เป็นหัวสปริงแยกกันนะฮะ เขาถอยไวได้นั่นเป็นเกียร์ดีดโลไฮนี่มีถอยไวกับถอยช้านะ PTO เราจะไล่เอาดินมาลบหินนะครับแล้วก็เสริมระดับนิดหน่อย จบไปหนึ่งรอบ คิวนายอ้นบ้างนะฮะ ตัวนี้เป็นลอนเฉียงสามไม้นะ สองสไตล์นะนั่นสี่ไม้ ลอนตรงนะของสามมิตร โอ้ลมแรง ใส่ดินไม่สมกับแรงรถเลย แต่เยอะไม่ได้ครับผม ตอนนี้ดินมันใกล้หมดละ ที่เราคัดถนนมา ใส่มากก็กลัวยุบครับ พ่อ ลมแรงหน่อยนะครับ ลมหนาว เสียงอย่างนิ่ม แล้วก็ได้ใส่ท่อแต่งแล้วก็บึ้มครับอย่างบึ้ม นี่ก็เหลือขอบทางไว้นิดหน่อยนะ ทางเข้าก็ตัดออกมาหมดละ เกือบหมดแล้วครับ อีกไม่กี่เที่ยวก็หมดละ รีดซะเนียนกริบเลยนะอาจารย์เปียก ตอนนี้ต้องตักไปแต่งไปแล้วครับ เพราะดินมันเหลือน้อยแล้วฮะ ยังไม่ทอยทั้งหมดนะครับ ก็แต่งไปเลย แบบดินมันเหลือน้อยละ เดี๋ยวตักไปมากทอยมากเดี๋ยวมันขาดครับ มัวแต่ตักไม่ได้นะครับ ตักทอยตักไม่ได้นะครับ เดี๋ยวถึงเวลาจริงก็ดินขาดมาแล้วยุ่งเลยนะ ต้องคอยระวังระวังฮะ ติดรั้ว ใกล้รั้ว เนียนกริบ เดี๋ยวทอยหมดนี่ก็เป็นอันเสร็จพิธีครับ หมดแล้วฮะ อยู่ตรงแค่ ช่วงหน้ารถไถแค่นั้นเองก็หมดละ ดินก็หมดแล้ว โอเคเดี๋ยวคลิปนี้ก็ขอจบเท่านี้ก่อนนะฮะ ขอบคุณท่านที่รับชมครับผม อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ ช่องทางการติดต่อเพิ่มเติมช่องทาง Facebook TikTok นะ Instagram นะเพจทีมงานเพชรถ้าเกิด TikTok ก็เป็นทีมงานเพชรไผ่หลิว Official นะฮะ เข้าไปกดติดตามกันดูได้นะครับผมเดี๋ยวช่วงสิ้นปีเราจะมีเสื้อมาจัดจำหน่ายนะฮะ เดี๋ยวเรื่องแบบเราจะแจ้งกันทีในเพจนะไปติดตามดูในเพจเรานะฮะ ก็จะเป็นเสื้อนะเพจจะมาก็ สักปีละ รุ่น นะหรือถ้าเกิดได้รับการตอบรับที่ดีก็อาจจะปีละหลายๆรุ่นก็ได้นะฮะ ก็ช่วยผมสนับสนุนด้วยนะเป็นกำลังใจให้กันนะครับผมกับเสื้อทีมงานเพชรไผ่หลิวนะฮะ ขอบคุณมากครับผมขอบคุณครับ แจม